ก็ สวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมผู้ ฝักใฝ่ในบุญกุศลทุกท่านครับ สำหรับปกิณกธรรมวันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปฐมบท ในทางพระพุทธศาสนานะครับ ผมอาจารย์พุทธ ธรรมสิริวิชชา ขอรายงานตัวนะครับกับพวกเรา ทุกๆคนนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับเป็นวิดีโอแรกนะครับที่ผมได้ บันทึกเสียง และก็มีภาพ ประกอบนะครับเพื่อที่จะได้ บรรยายพูดถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งความตั้งใจ โดยหลักแล้วก็ ตั้งใจที่จะพูดเป็นปกิณกธรรมนะครับ มีทั้งเรื่องที่เรื่องที่เป็นวิชาการและก็ เรื่องที่เป็นปกิณกะเป็นเนื้อหาเป็นนิทานนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ปฐมบทของพระพุทธศาสนานะครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็มาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องของปฐมบท ในทางพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธศาสนาของเรา อุบัติขึ้น ในขณะที่ศาสนาดั้งเดิมคือศาสนาพราหมณ์กำลังเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ของเรานะครับ ก่อนที่ท่านจะ อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ รวมทั้งพระราชบิดาพระราชมารดาและก็พระประยุรญาติทั้งหลายของท่านต่างก็นับถือศาสนาพราหมณ์ทั้งนั้นนะครับ และก็ยังมี ศาสนาหนึ่งที่เกิดร่วมสมัยของพระพุทธศาสนา แต่เรา ในทางของพระพุทธศาสนามักจะไม่ค่อยกล่าวถึงนะครับ ศาสนานั้นคือศาสนาเชนนะครับ ประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธ เริ่มตั้งแต่สมัยพุทธกาล ผู้ประกาศศาสนาและเป็นศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าบุตดา บุตดานะครับ the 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 Lord Buddha นะครับคือพระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้เมื่อวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขมาสหรือเพ็ญเดือนหก ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธ ประเทศอินเดียเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราชนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ท่านตรัสรู้นั้นน่ะปัจจุบันเรียกว่าพุทธคยา จากนั้นพุทธศาสนาก็ได้แพร่ขยายออกไปทั่วอินเดียนะครับ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราปรินิพพานไปได้หนึ่งร้อยปี จึงแตกเป็นนิกายย่อยย่อยๆออกมานะครับโดยมีนิกายที่สำคัญคือ เถรวาทและมหายานนะครับ นิกายมหายานได้แพร่หลายไปทั่วเอเชียกลาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็เอเชียตะวันออก เมื่อศาสนาพุทธในอินเดียเสื่อมลงนะครับพุทธศาสนา นิกายมหายานในเอเชียกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้เสื่อมตามไปด้วยนะครับ แต่ยังคงเหลืออยู่ก็ในจีนในทิเบตในญี่ปุ่นในเวียดนามเป็นต้น ส่วนนิกายเถรวาทเราก็ได้เฟื่องฟูขึ้นอีกครั้งในประเทศศรีลังกา และก็แพร่หลายไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระพุทธศาสนาได้แพร่หลายไปยังโลกตะวันตก ตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วนะครับแต่ชาวตะวันตกหันมาสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้น ในยุคสมัยของจักรวรรดินิยมและหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ พระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธในภาษาอังกฤษคือ Buddhism หรือพุทธศาสนา ภาษาสันสกฤต เป็นศาสนาประเภทอ เทวนิยมและก็เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากศาสนาหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งเป็นรองแค่ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาฮินดูนะครับ พระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา มีพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และก็ตรัสสอนไว้เป็นหลัก ธรรมคำสอนที่สำคัญ มีพระสงฆ์มีภิกษุภิกษุณี สาวกผู้ตัดสินใจออกบวชเพื่อศึกษาตนตามคำสั่งสอน ตามพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อบรรลุสู่จุดมุ่งหมายคือพระนิพพาน และสร้างสังฆะเป็นชุมชนเพื่อสืบทอดคำสอนของพระบรมศาสดา รวมเรียกว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยก็จะมีองค์สามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับไตรแปลว่าสามนะครับ รัตนะแปลว่าแก้วนะครับ นอกจากนี้ในทางพระพุทธศาสนายังประกอบคำสอนสำหรับการดำรงชีวิตที่ดีงามสำหรับผู้ที่ยังไม่ออกบวช ก็จะมีธรรมสำหรับคฤหัสถ์ ซึ่งเป็นผู้ครองเรือนนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายอุบาสกนะครับ แล้วก็อุบาสิกา อาอุบาสกก็คือผู้นั่งใกล้นั่งใกล้พระรัตนตรัยนะครับซึ่งเป็นฝ่ายชายนะครับ ก็จะถือศีลห้าเป็นปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนอุบาสิกาก็คือผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ซึ่งเป็นฝ่ายหญิงนะครับ ก็จะถือศีลห้าเป็นปกติเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหากรวมประเภทบุคคลที่นับถือและศึกษาปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาแล้วจะจำแนกได้เป็นสี่ประเภท เขาเรียกว่าพุทธบริษัทสี่นะครับก็จะมีภิกษุ ซึ่งเป็น ฝ่ายชายนะครับที่ออกบวชแล้วก็จะเป็นภิกษุนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภิกษุณีนะครับหญิงที่ออกจากเรือนนะครับเป็นอนาคาริกะนะครับไม่ เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วนะครับก็จะเป็นนักบวชฝ่ายหญิงชื่อว่าภิกษุณีนะครับ แล้วก็จะมีอุบาสกอุบาสิกานะครับซึ่งเป็น ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระศาสนานะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยอ่าอย่างเช่นว่าเด็กที่ออกบวชนะครับเด็กที่ออกบวชนะครับก็ ถ้าเป็นฝ่ายชายเนี่ยถ้าเป็นเด็กชายก็จะเป็นสามเณรนะครับ แต่ถ้าเป็นหญิงก็จะเป็นสามเณรีนะครับ แต่ว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่นะ แต่เดิมเราจะเรียกว่าพุทธบริษัทสี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ สี่ก้อนเส้านะครับเพื่อ พยุงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่นะครับ ในปัจจุบัน หลังพุทธปรินิพพานไปห้าร้อยปีนะครับก็มีเหตุ ว่า ภิกษุณีได้อันตรธานไปนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าการบวชภิกษุณีนี่ทำได้โดยยากนะครับผู้จะบวชได้จะต้องบวชด้วยสงฆ์สองฝ่ายนะครับ บวชด้วยสงฆ์สองฝ่ายแล้วก็ในเบื้องต้นก็คือพระพุทธเจ้าอนุญาตการบวช นางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระนานางเป็น แม่เลี้ยงของท่านนะครับ เป็นพระนานางแล้วก็เป็น พระมารดาเลี้ยงนะครับ ท่านอนุโลม จากการขอร้องของพระอานนท์นะครับที่ขอท่านว่าเมื่อหญิงสามารถบรรลุธรรมได้เหตุใดจึงไม่อนุญาตให้หญิงบวชได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ มีจิตเมตตานะครับก็อนุเคราะห์ให้นะครับสามารถบวชเป็นภิกษุณีได้ แต่มาในยุคหลังนี้ภิกษุณีก็ได้ อันตรธานไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็จะมี ทางประเทศจีนนิกายมหายานเขาบอกว่าการสืบทอดภิกษุณีของ นิกายมหายานนั้นยังมีอยู่นะครับแต่ฝ่ายเถรวาทจะไม่มีแล้วนะครับ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยเป็นศาสนาอเทวนิยมนะครับ อเทวนิยมยังไง ปฏิเสธการมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าหรือพระผู้สร้าง และเชื่อในศักยภาพของความเป็นมนุษย์นะครับว่าทุกคนสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ ด้วยความเพียรของตน อ่ากล่าวคือพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้มนุษย์บันดาลชีวิตตนเองด้วยผลแห่งการกระทำของตนนะครับให้เชื่อ เรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ ซึ่ง เราได้รับผลอะไรก็รับผลจากการกระทำของเรานี่แหละนะครับไม่ได้มาจากการอ้อนวอนขอจากพระเป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย คือสอนให้รู้จักการพึ่งพาตนเอง อ่าเพื่อพาตัวเองออกจากกองทุกข์ มีจุดมุ่งหมายคือการสอนให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในโลกนี้นะครับโดยวิธีการสร้างปัญญา ในการอยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริง เช่นเดียวกับที่พระศาสดาทรงหลุดพ้นได้ด้วยกำลังสติปัญญาและความเพียรของพระองค์เอง ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งไม่ใช่เทพเจ้าหรือทูตของพระเจ้าพระองค์ใดนะครับ ซึ่งปัจจุบันพระพุทธศาสนาก็ได้เผยแผ่ไปทั่วโลกนะครับโดยมีผู้จำนวนผู้นับถือส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ในทวีปเอเชีย ทั้งในเอเชียกลางและเอเชียตะวันออกและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้มีผู้นับถือกระจายไปทั่วโลกประมาณ เจ็ดร้อยล้านคนนะครับด้วย มีผู้นับถือในหลายประเทศนะครับศาสนาพุทธจึงเป็น ศาสนาสากล นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับเรื่องเล่าชาวบ้าน ปกิณกธรรมเรื่องเล่าปกิณกธรรมวันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เรื่องเล่าธรรมะปกิณกธรรม วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มาเล่าให้พวกเราฟังอีกนะครับซึ่งเนื้อหาตอนต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขอให้พวกเราได้ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามแล้วก็ เราก็จะได้ปกิณกะความรู้นิทานธรรม อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกเยอะนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวอีกมากมายเลยที่จะเล่าให้พวกเราฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวอำลานะครับ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ